น้องเกด น้องเกดนั่งอยู่บนไหน ฮะ น้องเกดขึ้นมาได้ไง แล้วน้องเกดอะไรจะไปไหน ฮะ อ้าวจะลงยังไงจะลงยังไงเดี๋ยวบอกแม่อ่ะ ฮะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ แม่จะไว้ใจได้ไหมเนี่ยต่อไปเนี้ย แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะตกแค่นี้คอไม่หักหรอกเนาะ เนาะ เออดูทำสิอะ ดูทำ หนูหนูไม่กลัวบ้างล่ะล่วงแล้วเนี่ยอะ ล่วงละ ล่วงละ เฮ้ เออเอาเข้าไป แกไม่กลัวเจ็บเหรอคะ แกคิดว่าแกจะล่วงไหม เอาเอาเอา โอ้โห สามารถจริงๆ สนุกไหมคะ สนุกไหมจะไปไหนอ่ะต่อไปอีกอ่ะ เออเอา จ้ะ หนอ น้องเกดน้องเกดจะไปไหนคะ น้องเกดจะไปไหนน้องเกดบอกแม่สิขึ้นมาทำอะไรวันนี้ ขึ้นมาทำอะไร แล้วจะลงยังไง น้องเกดจะลงยังไงคะลูก หืม เกดจ๋า เอา จ๊ะเอ๋ กลัวตกบ้างไหมถามจริง ฮะ น้องเกดนี่ดูหน้าหน่อย โอ้โห เกดจ๋า เกด โอ้โหดู ดูท่า อืม อืม เห็นกันชัดๆไปเลยเป็นขึ้นไปแล้วระดับที่สาม